1จับเวลาค่ะ
เสอะ
อะไรอะไรลูก
ซันซันเอาซันซัน ตะวันออก
ตะวันออกถูกค่ะ
เย่1คะแนนครับ
ภรรยาภรรยา
ถูกต้องค่ะ
2คะแนนฮะ
โหณนนท์ณนนท์
ถนนจ้ะ
ทางม้าลาย
ถูกต้องค่ะ
เจ๊แต๋วเจ๊แต๋ว พยุง มองค้อนมองค้อน
ติ๊กตอกถูกต้องค่ะ
ข้างล่างช่วยเยอะเลย
จิ๊กซอว์ ติ๊กแท็ก ไอ้
คุณ
จิ๊กจิ๊กแท็กจิ๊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 กโก
อะไรคะ ภาพแรกเอาไว้ทำไมคะ
ต่อ
ต่ออะไรคะ
ต่อตัว
ถูกต้องค่ะ
โอ้โห เงิน
เหลืออีก10วินาที
ถุง
ทำอะไรเงินคะทำอะไร
ครับ
นับ
เงินนับอะไรคะ
ถือ
ถูกต้องค่ะ
ไอ้ วิ่ง100 เมตร
5 4 3 2
ผิดค่ะ
วิ่ง
1หมดเวลา
ถอยหลัง วิ่งถอยหลังเหรอ
อะไรคะอันนั้นอะไรไทล่ามันเป็นเส้นอะไรคะ
อนาโตมี
อนาโตมิเส้นอะไรคะ
เส้นเลือด
เส้นเลือดเส้นเอ็นเอ็นอะไรคะ
เอ็นร้อยหวาย
เก่งมากแต่ว่าไม่ทันเวลาทำไปได้7
ไม่ทัน
คะแนนค่ะ
โอเค7คะแนนนะฮะ